ต่อยจีนไฟต์แรกเลย พอมาทีมชาติไฟต์แรกไปต่อยที่จีนก็ ต่อยคิกบ็อกซิ่งนะใช่ปะ3 ปีก็ แพ้ไฟต์เดียว แต่ว่าต่อยประมาณ6ไฟต์ปะ
หกไฟ
เออ6ไฟต์นี่เวทีมวยที่ ปลุกปั้น Rittewada เนี่ยเล็กๆเท่านี้เลยครับนี่ดูดิ มีที่เล่นก็ นี่ครับท้อง สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมช่อง Rittewada นะครับ ก็วันนี้ก็ จะพาท่านผู้ชม ไปชมบ้านของผม <laughs> แล้วก็วันนี้กลับบ้านนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้บอกทางบ้าน ก็กลับมาจากพัทยาก็ออกจากพัทยาก็ประมาณ5 ทุ่มกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ ถึง รถก็ไม่ติดมากนะครับ แล้วก็ขับมาก็ นี่ตอนนี้ถึงตอนนี้ออกจาก5 ทุ่มจนถึงตอนนี้ก็เนี่ยฟ้าสว่างแล้ว ประมาณ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมง 6 โมงครึ่งมั้ง
ตอนนี้อยู่ที่ท่าตูมนะคะ
ครับอยู่ที่อำเภอท่าตูมนะครับ
ก็อีก10 กว่าโลก็จะถึงบ้านแล้ว
ใช่ประมาณอีก18 กิโลนะครับ ถึงบ้านนะครับ เดี๋ยว อันนี้ตอนนี้พักรถอยู่ เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ
มาเซอร์ไพรส์แม่
สไปแม่ยังไม่ได้บอกเลย
มาไม่ได้บอก
ไป อุ้ยมีหมามาด้วย
พี่น้องส่งพ่อลุง
ครับก็ตั้งแต่ออกจากทีมชาติมานะครับผมออกจากทีมชาติมาก็ ไปต่อยจีนไฟต์แรกเลย พอมาทีมชาติไฟต์แรกไปต่อยที่จีนก็ ต่อยคิกบ็อกซิ่งนะใช่ป่ะ
ใช่
ต่อยคิกบ็อกซิ่งก็ชนะคะแนนนะครับ นักมวยเจ้าถิ่นก็คือต่อยกับนักชกจีนแล้วก็ หลังจากนั้นไฟต์ที่2ก็ต่อยกับ ฝรั่งที่ช่อง8ใช่ป่ะ ต่อยฝรั่ง
บราซิลปะ
บราซิลเออใช่ใช่บราซิลไฟต์แรกนะครับก็ชนะน็อก ใช่ป่ะชนะน็อก
ชนะน็อก ฟันศอกแตก
ฟันศอกแตกครับแล้วก็ ไฟต์ที่3ก็ชนะน็อกอีกฟัน
อิหร่าน
อิหร่านชนะน็อกเหมือนเดิม
ที่ช่องแปดเหมือนกัน
ที่ช่อง 8เหมือนกันครับก็3ไฟต์แล้วก็มาชนะน็อกโลโบ
ใช่แล้ว
ไฟต์ที่3หรือไฟต์ที่4ไฟต์ที่ 4 ไฟต์ที่4ชนะน็อกโลโบนะครับ
ไปที่สี่
ยกที่2ที่สงขลาป่ะ
ใช่ที่สงขลา
เออที่สงขลา
เมื่อ
เมื่อเดือนใช่ใช่แล้วก็
ธันวาปีที่แล้ว
ไปแพ้เฟอร์รารี่
ใช่แล้ว
แพ้เฟอร์รารี่แล้วก็
เมื่อต้นปี
เมื่อต้นปีแล้วก็ไฟล่าสุดก็ชนะแตกสีมาเพชร
ใช่แล้ว
ก็คือในรอบ3ปีก็ แพ้ไฟเดียว แต่ว่าต่อยประมาณ6ไฟป่ะ
ของไฟ
6ไฟแพ้ไฟเดียวนะครับ
ติดโควิดอะไรก็ติดติดขัดขัดไปหมดเลย
ติดขัดปีนี้ไม่ค่อยดีนะครับเจอมรสุมเยอะมาก แล้วก็มีได้ต่อยน้อยเพราะว่า โควิดมาสกัดหมดเลยเนาะนักมวยก็ไม่ค่อยได้ต่อยกันเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เดินทางกลับบ้านยังไม่ได้บอกแม่ ไปเซอร์ไพรส์นะครับ โอเค ผมไม่ได้บอกล่วงหน้าเลย
อืม
คุณได้ไปเห็น อันสติกเกอร์เลยครับ โอ้โห
จะมีไผเห็ด ไหนสองตัว ไหนล่ะ
เนี่ยถึงบ้านแล้วนะครับ อากาศเย็นนะ นี่ครับในบริเวณบ้านโล่งๆเดี๋ยวเอาหมาลงก่อน
ดูน้องหนึ่งมาดูน้อง
เอาลูกชายลงก่อนเนี่ยสองตัวเนี่ยรถย่ามารับเลยเนี่ยย่าคิดถึงนะครับ นี่
ไม่กล้าลงไม่กล้าลง
เดี๋ยวลูก น้องน้อยลงก่อน
นั่น
เอาไป
นู่นน้อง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 
อุ้ยเจอน้องแล้วไอ้แบงค์
น้องญาติน้องญาติ
ถึงบ้าน โอ้อากาศดีนะครับดูเนื้อไก่ บรรยากาศ ไปดูไก่นี่เลยเร็ว ไป ไปเรียนใส่ ไปเรียนใส่
สนามบอล สนาม เห็ดใหม่หยาเทียม เว้ยอ้วก อ้วน เลยอ้วนโอ้ยอีหลาอีหลา
โอเค สัมภาษณ์นะครับว่ารู้สึกยังไงครับเมื่อลูกกลับมาแล้วไม่ได้บอก <laughs> เอา
ตกใจละเนาะดีใจ
ตกใจ ดีใจโอ้โห
อุ้ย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 น้ำลายเต็มอืม
ระหว่างคิดถึงหมากับที่คิดถึงลูกนี่คิดถึงใครมากกว่า <laughs> นี่
อืมอืมอืม อืม
มันจากองศานี่อยู่บ้านมันหนาวทุกมื้อปะ
กะ เพื่อความเย็นแห้งสองหมื่น มาว่านก็มานี่แต่ว่ามันสิเย็นแต่ช่วงนี้แหละ ในสายกับฮอน
ใจกัน
ในสายกับฮอนแห้ง
นี่เวทีมวยเท่านี้แหละ
บ่อยู่นอนกันทีละที
ก็มาหันง่วงเลย
เอ้ย มากกับบ่ออก ที่รถเลาะเล่นก่อนก็ได้เด้อเพราะว่าแม่สิได้เมียนห้อง
เป็นไง โว้ย ที่รถยังก็อยู่นี่แล้วเนี่ย นี่เวทีมวยที่ ปลุกปั้นฤทธิ์เทวดา เนี่ยเล็กๆเท่านี้เลยครับนี่ดูดิ ประมาณ กี่เมตรได้อะ ประมาณกี่เมตรได้อะ
สาม
3 คูณ 3ประมาณ3 คูณ 3นี่ครับ มีมะละกอปลูกเองด้วยนะดูดิ ครบเลยนี่มะละกอ ต้นมะละกอเอง นี่ก็มีแค่นี้นะครับนี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมพาไปดูก็จะมี อันนี้ก็ที่โหนบาร์ ก็มีแค่นี้นะครับอุปกรณ์เวทก็จะมีเนี่ย แต่ก่อนก็ยังไม่มีเวทเลยครับยังไม่รู้จักเล่นเวทเลย ก็จะมีเดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่าไปตามมาครับกล้อง แล้วก็จะมีแค่นี้ครับมี ที่เล่นกระท้องมีกระสอบทราย นี่ครับมีกระสอบทรายก็เป็นแบบนี้แล้วก็แบงกระท้อง แล้วก็ เนี่ยตอนแรกยังไม่มีลูกเหล็กแต่พ่อมาแล้วพอดีเลยไปดูพ่อ ครับนี่ก็เดินทางมาตั้งแต่5 ทุ่ม จนถึงตอนนี้ก็7 โมง 7 โมงเช้ากี่ชั่วโมงวะ5เที่ยงคืนตี 1ตี 2ตี 3ตี 4ตี 5 6 โมง7 โมงโอ้8 ชั่วโมงเลยนะ นี่เราถึงบ้านแล้วครับ ก็เดี๋ยว EP ต่อไป มีอะไรที่บ้านเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ชมนะครับฝาก ทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เจอกัน EP หน้า
เจอกัน EP หน้าครับ